อันนี้ทำอะไรอยู่อะครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกำลังวิจัยนะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราจะแก้ไขปัญหามันยังไง ก็คือมันมันชอบเป็นรอยนะครับ ก็จะเป็นรอยขนแมวแล้วมันทำให้รถเราดูเก่าอ่ะเออซึ่งมันมันขัดใจวัยรุ่นอ่ะไอเนี้ยก็เลยโอเค ลองคุยกับทีมงานแล้ว เราก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ นี่ให้ดูก่อน อันนี้คือสติกเกอร์ที่ใช้นะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวกันรอยนะครับ กันรอยเป็นตัวคาร์บอนนะครับ ผมก็ตัวนี้เราตัดเป็นเซตแบบเป็น pattern มาเป็นแล้วสามารถวางแล้วก็ ตัวนี้ข้อดีคือสติกเกอร์ไล่อากาศไม่ต้องใช้น้ำไม่ต้อง เอ่อ คือไม่ต้องใช้น้ำไม่ต้องใช้แชมพูติดอ่าสามารถติดแห้งได้เลยนะครับ ไม่มีฟองแน่นอนนะครับอ่าก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าติดเสร็จแล้ว อันนี้คือเพิ่งเสร็จเลยนะ ก็ยังไม่เคยติดเหมือนกันเป็นของตัว Isuzu นะครับ จะมีของเราเสร็จไปแล้ว สองตัวนะ ก็คือจะมี Isuzu ของเอ่อตัวเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าติดเสร็จแล้วจะออกมาหล่อขนาดไหน แล้วก็รถจะออกมาดูสปอร์ตไหมอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
โอเค
นะ